ลืมพาพ่อกับแม่มึงมานั่งดูด้วย สวัสดีครับทุกคน ทุกคนคงจะเห็นนี่นะครับ นี่มันก็คือปราณวารีที่เจ้าของช่องมันวาดเอง แต่ไอ้มังกรนี่มันเอามาจากในหนัง แต่ผมว่ามันดูเหี้ยมากเลย ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ มันดูเหี้ยที่สุดเลย จากที่ผมดูมาแล้วเนี่ย มันก็มีมังกรในหนังนะครับ กระบวนท่าที่ 10 ไง มังกรก็ออกมา เออ ใช่ แล้วอันนี้ก็คือ กูจำไม่ได้ว่าปราณเหี้ยอะไร เสาหลักเพลิงมันใช้ แต่จากที่ผม สกิลอัลติมันจะออกเป็นสิงโตใช่ไหม แต่จากที่กูดูมาเนี่ย ที่กูวาดมาเนี่ย มันไม่ใช่สิงโตเลย มันดูตัวเหมือนหมีมากกว่า เออ แต่กูว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนที่สุดแล้วในนี้ นั่นก็คือปราณอัสนีไงล่ะ ฉันว่ามันเหมือนที่สุดแล้วนะในนี้เดี๋ยว แน่นอนมังกรก็ยังเหมือน แต่หน้าไม่เหมือนเลย หน้าเหมือนขี้ตีนที่สุดเลย หน้าแม่งโคตรจะเหมือนขี้ตีนเลยมังกรกูเนี่ย นี่ก็คือฝีมือเจ้าของช่องวาดทั้งหมดเลย ใครคิดเห็นกันอย่างไร ช่วยกดไลค์ก่อน อย่าเพิ่งพูด กับกดติดตามด้วย